จากกรณีเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตรองเท้าริมถนนเทพรัตน์ตำบลตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการล่าสุดค่ะเพลิงก็ยังปะทุในตัวอาคารนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ปิดกั้นการจราจรหน้าโรงงานหวั่นว่าอาคารจะพังถล่มค่ะ โดยหลังจากที่ตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและทีมบรรเทาสาธารณภัยยังคงร่วมกันควบคุมเพลิงในตัวอาคารที่ปะทุอย่างต่อเนื่องค่ะจนสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดหลังช่วยกันระดมฉีดน้ำกว่า สามสิบ คันและโฟมจำนวน สี่พัน ลิตรเพื่อไม่ให้เกิดประทุขึ้นขณะที่นักผจญเพลิงต้องใช้ความระมัดระวังและเสี่ยงภัยที่จะเข้าไปทำการดับเพลิงภายในตัวอาคารเพราะว่าหวั่นเรื่องของความปลอดภัยของตัวอาคารล่าสุดขณะเพลิงยังประทุในตัวอาคารขึ้นเรื่อยๆเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ใดได้รับบาดเจ็บหนักเสียชีวิตและผู้สูญหายจากเหตุการณ์ค่ะโดยคาดว่าวันนี้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและสรุปภาพรวมของความเสียหายเบื้องต้นค่ะขณะที่การจราจรในช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่ารถเริ่มติดขัดสะสมหลายกิโลเมตรโดยเฉพาะคู่ขนานขาออกเนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรคู่ขนานช่วงบริเวณที่ผ่านหน้าโรงงานที่เกิดเหตุป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นโดยมีทั้งเจ้าหน้าที่ป้องกันเจ้าหน้าที่สายตรวจของสภ.บางพลีคอยอำนวยความสะดวกและกำชับแรงงานที่ต้องมาทำงานในวันนี้ให้เดินห่างจากตัวอาคารให้มากที่สุดค่ะทั้งนี้ประชาชนที่ต้องสัญจรบนถนนเทพรัตน์ขาออกมุ่งหน้าบางบ่อหรือชลบุรีขอให้เลี่ยงเส้นทางหากจะเข้าเคหะบางพลีหรือว่าไปบางบ่อให้ขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีไปลงเมืองใหม่บางพลีค่ะหรือบางบ่อจะสะดวกที่สุดค่ะแต่หากจำเป็นต้องใช้เส้นทางก็ขอให้ใช้ในเลนหรือในเลนด่วนของถนนเทพรัตน์และขอให้เผื่อเวลาในการเดินทางด้วยคาดว่าจะต้องปิดการจราจรเช่นนี้ต่อเนื่องค่ะจนกว่าผู้เกี่ยวข้องจะตรวจสอบโครงสร้างของตัวอาคารดังกล่าวแล้วเสร็จเรียบร้อยค่ะซึ่งล่าสุดค่ะกรมควบคุมมลพิษเจ้าหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมเจ้าหน้าที่กระทรวงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษก็ได้เดินทางลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะนำเครื่องมือตรวจวัดสภาพอากาศและมลพิษโดยรอบของโรงงานต้นเพลิงนอกจากนั้นยังเก็บค่าตัวอย่างของน้ำโดยเฉพาะในท่อระบายน้ำที่เชื่อมต่อโรงงานลงสู่คลองสาธารณะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เปิดเผยว่าจากการตรวจวัดสภาพอากาศในขณะนี้ยังไม่พบสารพิษในอากาศแต่อย่างใดมีเพียงฝุ่นละอองจากขี้เถ้าของไฟไหม้ซึ่งก็เกินที่เกินค่ามาตรฐานแต่ก็ไม่มากจนน่าเป็นกังวลค่ะ